สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสอง พบกับผมเช่นเคยครับ เทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชมรถเก๋งคันนี้เลยนะครับ เป็น NISSAN MARCH นะครับ หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะครับ ผมเพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ สีเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำการเก็บสีเก็บรอยแต่อย่างใดนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ ใต้กันชนนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไฟติดครบนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ทางร้านมีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำมีน้ำท่วมมีเรารับซื้อคืนนะครับ มีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ สีเดิมๆนะครับ ก็จะมีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับ คราบสีเล็กน้อยนะครับ ผมให้สภาพสีที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รอยบุบน้อยมาก รอยถลอกน้อยมากนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ แล้วก็ดูภายในด้วยนะครับ แล้วก็ดูจุดสำคัญนะครับของรถนะครับว่า รถไม่ชนไม่คว่ำดูยังไงนะครับ เดี๋ยวพาดูด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไฟติดครบนะครับ คันนี้ทางร้านเปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยครับ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับ ทางร้านมีเจ้าหน้าที่ให้บริการนะครับ ทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดิมๆนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ครบเลย สีเดิมนะครับ โรงงาน อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็สวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลสวยมากครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงกันนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ เครื่องเล่นก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เล่นซีดีได้นะครับ ระบบแอร์นะครับ เย็นปกตินะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ NISSAN MARCH ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์นะครับผม ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เบาะนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ซักทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจได้มาดอกเดียวนะครับ ก็ระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ กระจกขึ้นลงสี่บานนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ กระจกไฟฟ้าบานข้างก็ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ บนล่างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เบาะส่งซักทำความสะอาดเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระจกขึ้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ กระจกคู่หลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดสำคัญนะครับ ตรงนี้เลย เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ประตูทุกบานนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูทุกบานนะครับ ประตูหน้าขวานะครับ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบนะครับ ดูประตูบานหลังนะครับ บานหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ โอเค มั่นใจได้รถสวยแน่นอนครับ คันนี้ โอเค เบาะก็ซักทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่วางของนะครับ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ วางหนักมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ หักนะครับ หลุมยางอะไหล่ที่เก็บสัมภาระนะครับ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ มีชุดช่วยเหลือนะครับ เป็นหูลากนะครับ เดี๋ยวผมเติมแม่แรงแล้วก็บล็อกขันล้อให้นะครับ รถเดิมๆไม่เคยติดตั้งแก๊สครับ สภาพเดิมนะครับ ดูเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับผม ตรงนี้ได้เลย เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับ ทุกจุดเลยนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับ นะฮะ น็อตไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเลย ทางขวาหลังซ้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูประตูบานซ้ายด้วยนะครับ แน่นนิดนึง โอเค นี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเลย เพดานสวยมากด้วยนะครับคันนี้ ไม่มีรอยเจิมเลยนะครับ ดู หน้าซ้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับ แน่นมากนะฮะ โอเคนะครับเนี่ยฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อได้นะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นส่งฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เบาะผ้านะครับ ภายในถือว่าสวยมากนะครับคันนี้สวยมากๆเลยครับ ดูรอบคันอีกครั้งครับ NISSAN March หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ สำรวจ book service ด้วยนะครับ book service จะอยู่ในเก๊ะมีหรือเปล่านะ คันนี้ คันนี้ไม่มี book service มาครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเข้าศูนย์ให้ได้ครับ เช็คระยะให้ได้ครับว่า รถเช็คระยะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ โอเค ห้องเครื่องยนต์นะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รองรับน้ำมันเบนซินแก๊ส เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ อี ยี่สิบ เติมได้นะครับ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้ครับ น็อตทุกตัวนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับ มาร์ค คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จุดนี้จะมีคราบ จระบีนะครับ ผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มุมหน้าด้านซ้ายนะครับ ก็ทำการ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก่อนออกนะครับ ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมใช้งานนะครับ ดูฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คนะครับ ซีลเดิมฝากระโปรงนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ แก้มด้านหน้าซ้าย น็อตไฟหน้านะครับ ก็ไม่เคยขันไม่เคยขยับเช่นเดียวกัน คานหน้านะครับ น็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ มี เรทผ่อนให้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมทำตารางผ่อนไว้ด้านล่างให้นะครับ แตะที่มุมรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ หากสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ รถสวยๆทางร้านยังมีให้เลือกหลายคัน ฝากติดตามมาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ